โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมานะครับสอนเกี่ยวกับการสร้างฟอร์มที่นะครับสามารถเปลี่ยนได้หลายภาษานะครับ โดยในเลคเชอร์ที่แล้วนะครับ เราได้สร้างฟอร์มที่สามารถเปลี่ยนได้หลายสีนะครับ ได้หลายธีมเนาะแบบนี้นะครับ โอเคเนาะทีนี้นะครับ ผมจะให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ที่เราจะไปเขียนโค้ดเนาะตัวอย่างที่จะใช้ในการเรียนรู้นะครับ ก็คือตัวนี้ อ่าก็คือที่ผ่านมาเราเปลี่ยนธีมได้แบบนี้นะครับ แต่นะครับเราจะนำฟอร์มตัวนี้นะครับ มาต่อยอดโดยการเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะครับ โดยตรงนี้มี สาม ภาษาเนาะภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาสวีเดน แล้วก็ภาษาไทย ผมลองคลิกที่ภาษาไทยนะครับ เห็นไหมครับตรง title bar ของฟอร์มก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ตรงตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยทุกตัวเป็นภาษาไทยหมดนะครับ ยกเว้นตรงที่เลือกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมลองเลือกภาษาสวี Swedish นะครับ ตรงนี้ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาสวีเดนเนาะ ทีนี้พอผมลองเลือกเป็นอังกฤษนะครับ ก็ทุกอย่างก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ โอเคนะครับ ตรงนี้มีวิธีการทำอย่างไรก็เดี๋ยวไปดูนะครับ ก็ให้เราเปิดโปรเจกต์ที่ผ่านมาไว้นะครับ โปรเจกต์จากเลคเชอร์ที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนธีมเนาะ ทีนี้นะครับมาดูมันมีตรงนี้นะครับ label นะครับ label แล้วก็ radio button นะครับ เพิ่มมาครับอ่าหนึ่งละนะครับ ต่อไปก็ radio button นะครับ เพิ่มมา สาม อันเนาะ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนขนาดนะครับ ทั้ง สี่ อันนี้เลยเนาะ คลุมก่อนนะครับ เปลี่ยนฟอนต์เป็นอะไรดีนะครับ ตัวนี้แล้วกันเนาะ ลองดูก่อนนะครับ ประมาณสัก สิบแปดอ่าดูจากตัวอย่างนะครับก็ประมาณประมาณนี้เนาะด้านบนตัวนี้เปลี่ยน text เป็น please select your language ตามนี้นะครับโอเค แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับ auto size เป็น false แล้วก็นะครับผมทำให้ดูนะครับ ตรง auto size ตรงนี้เป็น false แล้วก็สามารถลากแบบนี้ได้เนาะอ่าแบบนี้ แล้วก็นะครับจัดกึ่งกลางนะครับ ตรง text align ด้านล่างนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น middle center นะครับ ก็จะได้แล้วเนาะ ถ้าต้องการให้อยู่ตรงกลางแบบว่าเสมอกับปุ่มนี้นะครับ ก็มีวิธีการคือปรับเป็นอันดับแรกก็ให้เป็น auto size เป็น false ก่อนนะครับ จากนั้นก็ปรับเป็น text align เป็น middle center นะครับ แล้วก็ลากให้มาแบบนี้เห็นไหมฮะโอเค ตรงนี้ได้แล้วเนาะ please select your language ตรงนี้ผมใช้ตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าต้องการให้มองเห็นชัด บางท่านอาจจะใช้ตัวเล็กก็ได้เนาะ select ตรงนี้นะครับ แบบนี้ แต่ตรงนี้ผมใช้ตัวใหญ่นะครับ โอเค นะครับ ตัวแรกจะเป็นตรงนี้อ่าก่อนอื่นนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ เป็น L B L นะครับ L B L select language นะครับอ่าเพราะว่าเราจะเขียนคำสั่งควบคุมด้วยเนาะ ต่อไปนะครับตัวนี้ radio button หนึ่ง ก็เปลี่ยนเป็น English radio button นะครับ แล้วก็ตรง property text เปลี่ยนเป็น English แบบนี้เนาะ ตัวที่ สอง ก็เป็นนะครับ Swedish radio button นะครับ ชื่อ property text เป็น Swedish นะครับ ตัวสุดท้ายเป็นนะครับ Thai radio button property text ก็เป็น Thai โอเคนะครับสาม radio button ตรงนี้ก็เปลี่ยนเฉพาะ name กับ property name กับ property text นะครับ สอง จุดเนาะ จากนั้นก็ปรับแต่งครับ ปรับจัดเรียงตามต้องการเนาะแบบนี้ จากนั้นก็ลองรันดูนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราสังเกตว่ามันพอสตาร์ทขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไม่มี radio button ตัวไหนเช็คอยู่เลยเนาะคือเป็นว่างๆนะครับ สังเกตไหมฮะ เนี่ย English ก็ไม่เช็คนะครับ Swedish ก็ไม่เช็คนะครับอ่าโทษทีนะครับตัวนี้ แล้วก็ไทยก็ไม่เช็คนะครับ ปกติแล้วเปิดขึ้นมาต้องเช็ค English ตัวแรกนะครับ วิธีการทำยังไงครับ ก็ให้คลิกตัวที่เราต้องการให้เช็คนะครับ แบบนี้ผมคลิก English นะครับ เป็นค่า default แล้วกัน จากนั้นไปที่ตรงนี้นะครับ checked ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น true นะครับ จากนั้นก็ลอง start ดู เราจะพบว่าตอนนี้ค่า default ของเขาเป็น English นะครับ เพราะโดยปกติของ radio button เนี่ยจะสามารถเลือกได้แค่อันใดอันหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ เราไม่สามารถเลือกทีละ สอง อันได้นะครับ ถ้าต้องการทำแบบนั้นต้องไปใช้พวก checkbox นะครับผม โอเค อันนี้ได้แล้วเนาะ ในส่วนของ จี ยู ไอ นะครับ มาดูต้นแบบ เห็นไหมฮะ อ่าคล้ายกันนะครับตัวนี้ ต่อไปนะครับวิธีการที่เราจะเก็บภาษาไว้นะครับ ผมได้ทำการทำเป็น resource file ให้แล้วเนาะผมบันทึกเป็นไฟล์ของ Microsoft Word นะครับ ตรงนี้เป็น course resource นะครับ ก็จะมีให้แล้วนะครับตรงนี้ English นะครับ Swedish ตรงนี้ แล้วก็ไทย เราสามารถ copy ไปใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการนำไปใช้เนาะ ก็ไปที่โปรเจกต์ของเรานะครับ จากนั้นสร้าง resource ขึ้นมา resource file นะครับ คลิกขวานะครับ ตรงนี้ เลือก add เลือก new item นะครับ จากนั้นก็ search คำว่า resource เนี่ยครับ ตรงนี้ search แบบนี้ ก็จะขึ้นเป็น resource file แบบนี้เนาะ คลิกแล้วก็ตั้งชื่อเนาะ ต้นแบบของเราจะเป็น English ก่อนเนาะ อ่า English resource นะครับ ผมตั้งชื่อนี้เลยนะครับ add เข้ามานะครับ จากนั้นก็ให้ทำการตั้งนะครับชื่อชื่อ name กับชื่อ value นะครับ โดย value ก็คือเอามาจากส่วนนี้นะครับ value เอามาจาก Microsoft Word นะครับ ส่วน name เนี่ยก็ให้ตั้งเหมือนชื่อพวกชื่อตัวแปรในการอ้างอิงเนาะ ผมจะตั้งนะครับให้กับปุ่มก่อนนะครับสำหรับเปลี่ยนชื่อเอ่อเปลี่ยนภาษาบนปุ่มเนาะก็ตั้งชื่อว่า change theme นะครับ value คืออะไร value ก็เป็นตัวนี้ครับ change theme เนาะ copy มาเลยนะครับ จะพิมพ์เอาก็ได้นะครับผมตรงนี้เพจเข้ามาเลยนะครับ name ตัวที่ สอง จะใช้สำหรับเป็น title นะครับของฟอร์มนะครับ เปลี่ยนภาษาตรง title นะครับ ก็ตั้งชื่อเป็น form title ครับ ค่า value ก็ไปก๊อปมาจาก Microsoft Word เนาะนี่ครับ English ให้เป็นค่าเริ่มต้นเนาะตรงนี้ Copy มาเลยครับนำมาวางตรงนี้เนาะโอเค ต่อไปนะครับสำหรับ label ตรงนี้อ่าตรงนี้แล้วได้เลยนะ English กับ Change Theme Button ตรงนี้นะ English Title ต่อไปก็เป็นตรงนี้ครับเนี่ย Hello my name is Tanin แสงงามเนี่ยนะครับ ก็ตั้งชื่อเป็น my name นะครับ ง่ายๆเลย my name จากนั้นก็ copy มาครับ hello นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับอ่า copy มานะครับ วางเลย สุดท้ายครับอ่า please select your language นะครับ ตัวนี้ก็ตั้ง name ก่อนเนาะเป็น select Select language นะครับ Copy มาครับ value please select your language ตัวนี้นะครับ Copy มาตรงวางตรง value ตรงนี้ ตอนนี้เราก็จะได้เลยนะครับ ตัว change theme นี้ใช้สำหรับปุ่มเนาะ button form อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ไปด้วย change theme นะครับ เราจะเก็บค่านี้เอาไว้มาใช้สำหรับปุ่มตรงนี้ เปลี่ยนภาษาตรงปุ่มเนาะ form title นะครับ ก็คือตรงนี้ English Windows Form Theme iBasskung Tutorial ตรงนี้ไหมครับ My name hello ก็คือตรงนี้ hello my name is ธนินแสงงามเนาะ แล้วก็สุดท้ายครับ select language นะครับ ก็คือตรงนี้ please select your language นะครับ โอเค ตรงนี้เราได้ต้นแบบของภาษาอังกฤษแล้วนะ ตอนนี้ จากนั้นก็ให้ปิดไปก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเค ให้คลิกขวาที่ตัว English resource resx นะครับ คลิกขวาเลือก open with นะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะถามว่าจะให้เปิดด้วยอะไรนะครับ เราก็เลือกปกตินะครับ manage resource file ตัวนี้เนาะ คลิกโอเคครับ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นเราก็จะ copy ตรงนี้มาใช้แล้วนะครับ copy วางเลยนะครับ copy แล้วก็วางแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ตั้งชื่อเลยครับเป็น Swedish นะครับ จากนั้นก็วางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไทยนะครับ เพราะว่ามี สาม ภาษาเนาะ ก็ต้องทำให้ครบทั้ง สาม อันนะนะครับ ตรงนี้ ไทย Resource โอเค ทีนี้ให้มาแก้ตรง Swedish Resource ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปไทยนะครับ ตรง name นะครับ คอลัมน์ name ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเฉพาะ value นะครับ ก็ไป copy มาเลยครับ Swedish เนี่ยนะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลอะไรนะครับ ตรงนี้ ก็อาจจะไม่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาของเรานะครับ เป็นภาษาสวีเดน เพียงแต่ว่าตรงนี้ก็ได้รับการตรวจสอบมาระดับหนึ่งนะครับ โอเค ก็ Copy มาเลยครับ Copy มาใส่ได้เลย สุดท้ายครับ ตัวนี้ โอเค ก็ให้เซฟนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ Thai Resource สุดท้ายแล้วครับ Copy มาเลยครับ เปลี่ยนธีมตัวนี้ ผมเรียงลำดับให้แล้วนะครับ สามารถ Copy วางได้เลยนะครับ ที่สอง Copy มาเลยนะครับ ตัวที่สาม ตัวสุดท้ายครับ กรุณาเลือกภาษาของคุณนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ resource file สำหรับทั้ง สาม ภาษานะครับ คือ English resource เนาะ Swedish resource นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น Thai resource ครบแล้วเนาะ ตรงนี้ก็ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือต้องการใช้คำของเราเองก็เปลี่ยนเอาตรง value นะครับ ส่วนส่วนส่วนที่ไม่ควรเปลี่ยนคือตรง column name นะ ใช้ใช้เหมือนกันหมดเลย เห็นไหมครับ เราเปลี่ยนเฉพาะ value ในแต่ละภาษานะครับ โอเคเนาะ ตรงนี้เข้าใจตรงกันนะครับ ปิดไปเลย จากนั้นนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกไปตัวที่ตัว radio button เลยครับ แบบนี้ มันจะมีนะครับ event checked change ให้เนาะ ประจำตัวของเขานะครับ ดับเบิลคลิกทั้ง สาม อันนะครับ อ่า แบบนี้ จากนั้นนะครับให้เราสร้างเป็นเหมือนโปรแกรมย่อยเนาะ เป็น sub procedure สำหรับใช้ทั้ง สาม radio button นะครับ แล้วก็นำไปใช้ตรง form load ด้วย เราจึงต้องเขียนไว้รวมศูนย์ไว้เลยนะครับ จะได้เรียกใช้จากหลาย ๆ จุดเนาะ ตั้งชื่อว่า update language จากนั้นก็ส่งให้ส่งเป็นชื่อของ radio button มานะครับ เป็นพารามิเตอร์นะ as radio button แบบนี้ enter นะครับ เวลาที่เราคลิก English radio button นะครับ ก็ส่งชื่อของ English radio button มานะครับ ส่งชื่อนี้ไปนะครับ เวลาเราคลิก Swedish ก็ให้ส่งชื่อ Swedish radio button ไป เวลาเราคลิกไทยก็ให้ส่งไทย radio button ไปเนาะ ส่ง name ไปนะครับทีนี้วิธีการเรียกใช้เนาะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เขียนนะ อันนี้เป็น to do ไว้ก่อน วิธีการเรียกใช้จาก สาม จุดตรงนี้ ให้เช็คโดยใช้ if นะครับ if English radio button dot checked นะครับ เท่ากับ true then ก็เรียกใช้ภายในบรรทัดเดียวเลยนะครับ แบบสั้นๆเนาะ update language นะครับ จากนั้นในวงเล็บเขาพยายามบอกว่าให้ส่งอะไรไปครับ ส่ง radio button ไป ก็เราส่งนะครับ ตัวแรกเป็น English radio button นะครับ ให้ทำแบบนี้กับอีก สอง อันเนาะ คลิกขวาวางไปเลย แล้วก็ Swedish radio button นะครับ อ่า เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะ Swedish Swedish radio button ไม่ขึ้นนะครับ copy วางเลย dot checked อ่าแล้วก็ copy มาเลยครับ ตรงนี้ก็เป็น Thai radio button เนาะ copy วางเลยครับ Thai radio button อ่าถ้ามีการเช็ค English ก็ให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้ามีการเช็ค Swedish ก็ให้เปลี่ยนเป็นภาษาสวีเดน ถ้ามีการเช็คคลิกไปที่ไทย radio button ก็ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้คือหลักการเนาะ ซึ่งเราก็จะมาเขียนตรงนี้แหละครับ การเปลี่ยนภาษาเนี่ยตรงโปรแกรมย่อยนะครับ sub procedure หรือบางคนเรียกว่า method ก็แล้วแต่นะครับผม วิธีการตรวจสอบตรวจสอบจากอะไรครับว่าเขาคลิกปุ่มไหน ก็ตรงนี้ไงครับที่เราส่งมาเนี่ย radio button เนี่ยชื่อ ใช้เราสามารถใช้ if ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมชอบใช้ select case นะครับ select case นะครับ พิจารณาจาก radio dot อะไรครับ dot name นะครับ ตรงนี้ต้องตั้งให้ตรงนะ โดยค่า name นี่มันจะเป็น string นะครับ เห็นไหมครับ เป็น string ที่ดึงมาจากชื่อของ radio button ทั้ง สาม ตัวนะครับ เนี่ยเราถ้าเราไม่แม่นก็ copy มาเลยนะ copy มา แล้วก็วางแบบนี้นะครับ case หนึ่ง และต่อไป case ที่ สอง copy Swedish มาครับ อ่า นี่ผมทำให้ดูนะ แต่บางท่านชอบพิมพ์ก็พิมพ์ได้เลยนะครับ แต่เพื่อความแม่นยำก็ copy ชื่อมาเลยนะครับ case เพราะบางทีเราตั้งชื่ออาจจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะครับ การ copy มาก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ อ่า เกิดขึ้น สาม กรณีนะครับ กรณีแรกก็เป็นชื่อ radio button English ที่ สอง เป็น Swedish ที่ สาม เป็นไทยเนาะ ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเรียกใช้ resource file นะครับ ตรงนี้แหละครับ เราจะเรียกใช้จากเนี่ย English resource ตรงนี้เราจะเรียกใช้ตรงนี้นะครับ Swedish ก็ตรงนี้ไทยก็เรียกใช้จากตรงนี้เนาะ มาตัวแรกก่อนเลยครับ me text นะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนตรงไหนนะครับ me text จะเป็นตรงนี้นะ English Windows Form Theme iBasskung Tutorial เนี่ยนะครับ ก็คืออข้อความบน title bar ของฟอร์มนั่นเองเนาะ เท่ากับนะครับ my resource อันนี้คือการเรียกใช้ค่าที่อยู่ใน resource file นะ แบบนี้การใช้ my จากนั้นก็ dot english resource นะครับ เป็นชื่อตัวนี้ ชื่อไฟล์เนี่ย จากนั้นก็ระบุอะไรครับ ระบุชื่อ name ที่เราต้องการอ้างอิงนะครับ อิงอ่ะลองเปิดดูนะฮะเนี่ย name ตรงนี้นะครับเนี่ยระบุชื่อ name ไปนะครับสำหรับฟอร์มก็คืออะไร form title นั่นเองเนาะ dot form title นะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว ได้ในส่วนของชื่อ title bar แล้วนะครับตัวนี้ English นะครับ ต่อไปเปลี่ยนอะไรเอ่ย เปลี่ยนตรงนี้ hello my name is ธนินแสงงามนะครับ ก็ชื่อ control เราคืออะไรครับ lbl name นะครับ dot text นะครับ property เท่ากับ my dot resource ครับ dot english dot อะไรครับทีนี้อ่าก็คือ my name นะครับที่เราตั้งไว้เนาะมาดูเห็นไหมฮะ my name hello my name is ตัวนี้เนาะ my name นะอันนี้นะโอเคได้แล้วนะครับสองอัน ต่อไปอะไรเอ่ยอ่า please select your language นะครับตัวนี้ก็เป็น lbl select language text เท่ากับ my resource เหมือนเดิมเลยครับตัวนี้ English นะครับ dot select อ่า select language ตัวนี้นะครับ จากนั้นตัวสุดท้ายจะเป็นปุ่มนะครับตัวนี้ change theme btn change theme text นะครับข้อความบนปุ่มเนาะเท่ากับ my resource english resource change theme นะครับ อันนี้คือต้นแบบนะ เมื่อเราได้ต้นแบบแบบนี้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ copy ไปเลยนะครับ เพราะว่าชื่อต่างๆนั้นเหมือนกันยกเว้นชื่อ resource file เนาะ เปลี่ยนจาก English resource เป็น Swedish resource นะครับ ตรงนี้ เปลี่ยนจาก English เป็นไทยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ copy ไปวางเลยนะครับ จะรวดเร็วนะครับผม อ่า คลิกดูเพื่อให้มั่นใจว่าตรงนี้เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ มี สี่ จุด คลิกแบบนี้ อ่า ให้มันไฮไลท์นะครับ คลิก โอเคเนาะ จากนั้นก็ทดสอบดูได้เลยครับว่าตอนนี้เปลี่ยนภาษาแล้วหรือยังเนาะ ลองคลิกเป็นภาษาสวีเดน อ่า สังเกตว่าด้านบนนะครับ หนึ่ง จุดละ สอง จุด สาม จุด สี่ จุดนะครับ ไทยดูนะครับปึ๊บ อ่า ภาษาไทยสวัสดีฉันชื่อ กรุณาเลือกภาษาของคุณแล้วก็เปลี่ยนธีมนะครับ ลองกดภาษาอังกฤษดูก็กลับไปอังกฤษอย่างนี้เนาะ แบบนี้ครับ โอเค ตอนนี้ work แล้วนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะจบเลคเชอร์ก็อีกนิดนึงนะครับ เวลานะครับที่เราเปิดฟอร์มมาก็ต้องการให้มันมีค่า default ใช่ไหมครับว่าต้องการให้เลือกภาษาอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นค่า default แล้วก็ไปตรง form load นะครับ form load ก็ update update language นะครับ แล้วก็ส่งชื่อ radio button ไปเนาะเราดูก่อนครับ English ใช้เราตอนในที่นี้ผมจะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ ส่งเป็น English radio button ไปนะครับ Copy ตรงนี้ไปนะครับ English radio button ไปตรง form load ที่เดิมนะครับ ส่งตัวนี้ไปนะครับ ตรงนี้ใช้เป็นชื่อตรงๆเลยเนาะ radio button นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับอลองดูก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมต้องการให้ค่า default เป็นภาษาไทย ก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ ไทย radio button นะครับ ลอง start ดู เห็นไหมครับ สวัสดี เพียงแต่ว่าในส่วนนี้อาจจะต้องเขียนคำสั่งเพิ่มเติมเนาะ แต่ตรงนี้หมายถึงว่าเป็น default ที่ว่าเราต้องการให้ ให้เปลี่ยนเป็นอะไรแล้วกันนะครับ ตรงนี้ ก็อาจจะมี if else ตรงนี้นะครับว่าถ้าตรงนี้เป็นภาษาอะไรก็ให้ไปเช็คตรงเช็คตรง radio button นั้นๆเนาะ แต่ในที่นี้ยกตัวอย่างให้ดูอ่ะ Swedish นะครับ ต้องการให้เป็นภาษา default start ใหม่นะครับ ก็จะเป็นภาษาสวีเดนแบบนี้ เห็นไหมครับ แต่ตอนนี้ให้เพื่อให้ง่ายนะครับ จะได้ไม่ต้องเช็ค if นะครับ ก็ให้เป็น default เป็น English แล้วกันนะครับ ส่วนในการที่จะเซฟการตั้งค่านะครับว่า user ตั้งเป็นภาษาอะไรไว้นี่ก็ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นสูงต่อไปในการที่จะเซฟ setting ซึ่งก็ใช้พวก my setting นะครับ อะไรพวกนี้เนาะ ก็เดี๋ยว เราจะได้เรียนรู้ในขั้นสูงต่อไปเนาะ ส่วนในเลคเชอร์นี้ก็ทดสอบก่อนที่จะจบนะครับ เปลี่ยนภาษาครับ ตรงนี้ก็เช็คให้แน่ใจว่าเราได้กำหนดถูกต้องนะครับ บางทีอาจจะสับเปลี่ยนที่อยู่ตำแหน่งนะครับ Change theme please select hello English เนาะตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ เปลี่ยนธีมกำหนดเลือกภาษา สวัสดี ภาษาไทยด้านบนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนธีมได้แบบนี้เนาะ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันเลคเชอร์หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ